สวัสดีครับ รายการเกาะติดสภา ตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ วันนี้ผมอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครครับ มายื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เป้าหมายเพื่อที่จะไปทำสื่อมวลชนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการต่างๆของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และขณะนี้ทางรัฐบาลเศรษฐาทวีสินได้ดำเนินการ ช่วงรอยต่อในหลายโครงการเราเห็นด้วยครับ เช่นโครงการแลนด์บริดจ์ที่มีการลงทุนอย่างมากมายนะครับ เป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติและประชาชนเราเห็นด้วยครับ ส่วนการกู้เงินดิจิตอล 500,000 ล้านไม่เห็นด้วยครับ เพราะจะสร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย วันนี้รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนลาไปก่อนนะครับ ผม Wichit Dittaprasop ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร อตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิว อินไซต์ทีวีวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ